คุณมาได้ยังไง
คุณไม่เป็นไรนะ คุณลุกไหวไหม
คุณเจ็บตัวเพราะฉันอีกแล้ว แผลเก่าคุณยังไม่หายเลยอ่ะ คุณทำแบบนี้ทำไม คุณทำแบบนี้ทำไม คุณมาทำไมอะคุณมาทำไม ฉันไม่ใช่ใครที่คุณจะมาเสี่ยงชีวิตแบบนี้ คุณเข้าใจไหม ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บตัวแบบนี้อีกแล้ว ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ฉันขอโทษนะฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้วฉันขอโทษนะคุณ ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บอีกแล้วฉันขอโทษนะ
เป็นวงกลมวงหนึ่งที่มันไม่เต็มวงเป็นวงกลมที่มีแต่ฉันก็ทำไป
ฉันขอโทษ ฉันจะไม่ทำให้คุณเจ็บอีกแล้ว
มันหลง
คุณต้องเจ็บไปเพราะฉันมากๆพอแล้วคุณสิวะ
ตัวเองร้อนแรมและไม่มี
ไม่เป็นไรครับ
ที่หายไป
ผมจะไม่ปล่อยให้คุณสู้คนเดียว
หา ให้เป็นเหมือนเดิม
ไม่ว่าเรื่องอะไร
เหมือนกับใจของฉัน
ผมจะไม่ยอมให้คุณสู้คนเดียวอีกแล้ว
คืนและวันที่ว่างเปล่า ตั้งแต่เธอ จากฉันไป เฝ้าตามหาว่ารักของฉันอยู่ที่ไหน เพียงมาเติมให้เต็มหัวใจ มันเหงาและไม่มีใครมันนานแสนนาน
คุณยังมีผมนะ
ฉันเหนื่อยเหลือเกิน
ผมจะอยู่ข้างๆคุณ
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะใช้ชีวิตที่เหลือยังไง เป็นวงกลมวงเดิมที่เริ่มจะช้าลง เป็นวงกลมส่วนเซและใกล้จะสิ้นแรง ฝืนทน
BugAboo อินเตอร์